กลับมาช่วงที่2ของลับคมธุรกิจนะคะ ช่วงนี้เรานัดหมายไว้กับผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณยุทธศักดิ์สุภสรจะมาเรียนถามท่านผู้ว่านะคะว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะพลิกฟื้นการท่องเที่ยวอย่างไรในครึ่งปีหลังและต้นปีหน้าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ค่ะสวัสดีค่ะอยากจะเริ่มต้นคุยเบาๆก่อนนะคะว่าหยุด5วันที่ผ่านมานี้นะคะเป็นยังไงบ้างเป็นไปตามเป้าหมายไหมคะสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศค่ะ เชิญค่ะ
แต่เดิมทีแรกเนี่ยเราคิดว่าจะมีรายได้ประมาณสัก 14,000 นะครับล้านบาทในช่วง 5 วันแล้วมีการเดินทางประมาณสัก 3.7 ล้านคนนะครับแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาปรากฏว่าดีกว่าที่คิดไว้นะครับตัวเลขเนี่ยปรากฏว่าคนเดินทางในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ย มากกว่าช่วงสงกรานต์อีกนะครับก็เลยทำให้มีคนเนี่ยเดินทางเพิ่มขึ้นมาในประมาณสักประมาณ 200,000 กว่าล้านคนครั้งก็คือทำให้เป็นประมาณสัก 3.9 ล้านคนครั้งนะครับส่วนรายได้เนี่ยก็ใกล้ๆประมาณ 14,800 ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก800 ล้านซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องน่าดีใจนะครับภายใต้สถานการณ์แบบนี้แล้วก็ทั้งในการเดินทางความถี่ก็เพิ่มมากขึ้นและในส่วนของรายได้ก็เพิ่มมากขึ้นด้วยที่น่าสนใจก็คือว่านะครับมีจังหวัดมีคนไทยเนี่ยนะครับมีการเดินทางที่ระยะใกล้มากขึ้นนะครับก็ทำให้ไม่น่าจะแปลกใจว่าในส่วนของภาคกลางก็ดีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีคนเดินทางไปเนี่ยภาคละไม่น้อยกว่า 800,000 กว่าคนครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาอัตราการเข้าพักเนี่ยสูงกว่า
ค่ะ
60% นะครับซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีมากๆเลยแต่โดยสรุปนะครับว่าดีกว่าที่เราคาดนะครับอัตราการพักก็ดีกว่าที่เราคาดรายได้ก็เยอะกว่าที่เราคาดครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่า happy นะคะสำหรับในช่วง5วันหยุดยาวที่ผ่านมาแสดงว่าคนไทยเราก็เริ่มที่จะผ่อนคลายในการเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วนะคะทีนี้แนวโน้มในครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงคะดูจากสถานการณ์ตอนนี้เพราะว่ามีการระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 อีกแล้วเป็นระลอกที่6ค่ะ ค่ะ
เรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดขออนุญาตทำความเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างศบคเองก็ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับผมมีโอกาสได้คุยกันในที่ประชุมได้มีโอกาสร่วมประชุมศบคเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความห่วงใยนะครับแต่ว่าสถานการณ์การที่มันมีการระบาดกลับมาระลอกนี้นะครับในทาง เทคนิคเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเป็น small wave ที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เกิดขึ้นในทุกๆประเทศนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ก็อยู่ในสถานการณ์ที่น่าจะควบคุมได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็น่าจะเห็นการสถานการณ์การเดินทางต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งถึงช่วงปลายปีนะครับยิ่งถ้าเกิดมีวันหยุดมากเท่าไหร่เนี่ยคนไทยก็จะออกเดินทางมากเท่านั้นนะครับ
<laughs>
ซึ่งเราเองเนี่ยนะครับโดยนโยบายของท่านตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์
ค่ะ
รัชกิจประการเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเรามากระตุ้นตลาดในประเทศกันโดยตั้งเป้าว่านะครับจะต้องทำให้มีอัตราการพักแรม นะครับของโรงแรมต่างๆทั่วประเทศเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ 55% นะครับเฉลี่ยทั้งประเทศซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยครับยังไม่ถึง
อืม ค่ะ
40% นะครับดังนั้นเนี่ยเราคงจะต้องกระตุ้นให้มีการเดินทางในการเพิ่มความถี่มากขึ้นและกิจกรรมที่จะออกแบบเพื่อเกิดการเดินทางเนี่ยก็จะเน้นการพักแรมมากขึ้นนั้นจะเห็นเรื่องของการที่จะไปวิ่งกันนะฮะวิ่งเทรลนะครับหรือกิจกรรมในยามค่ำคืน
อือหือ อืม
Illumination ต่างๆเพื่อที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการพักค้างมากขึ้นสำหรับตลาดในประเทศครับ
ค่ะซึ่งแน่นอนเราเที่ยวด้วยกันเฟส4ก็เป็นส่วนขยายอีก 1.5 ล้านสิทธิ์ใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
เห็นว่าผลตอบรับก็คึกคักดีนะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะมีส่วนช่วยแค่ไหนแต่พอมีโควิดมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะแบบเริ่มระวังตัวกันไหมตอนนี้เต็มได้ยังคะ 1.5 ล้านสิทธิ์
เราดูจากสถานการณ์เนี่ย ก็ เขาเรียกอะไรฮะถามว่าคนไทยกลัวกันไหมเนี่ยนะครับดูจากการจองแล้วเนี่ย
อือฮึ
เสมือนหนึ่งว่านะครับก็อาจจะยังไม่เขาเรียกอะไรฮะอาจจะยังอยากจะเที่ยวกันอยู่แล้วกันยังอยากจะเที่ยวกันอยู่นะครับก็แต่ว่าต้องคิดอย่างนี้นะว่าการจองณวันนี้จ่าย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
60% วันนี้เนี่ยเขาจะสามารถพักได้จนถึงวันที่31ตุลาคม นะครับนั้นอาจจะเป็นการจองไว้ก่อนล่วงหน้าเนื่องจากว่าสิทธิ์ในที่เรียกว่าเฟส
ค่ะ
4ส่วนขยายเนี่ยมีแค่ประมาณสัก 1.5 ล้านห้องต่อคืนเท่านั้นห้องคืนเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเร่งเพราะว่ามันมีวันหยุดหลายๆช่วงอย่างเช่นเดือนตุลาเดี๋ยวก็มีวันหยุดอีกอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดมาดูจากสถานการณ์การจองในปัจจุบันนี้นะครับต้องเรียนว่าตอนนี้หมดไปมากกว่า 600,000 ห้อง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อือฮึ อืม
โดยมีอัตราการจองห้องพักอยู่
ก็ประมาณ ครึ่งหนึ่ง
นะครับประมาณวันละ
ค่ะ
35,000 ห้องนะครับต่อวัน
อ่าฮะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนไทยยังอยากเที่ยวอยู่ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็อยากจะเน้นย้ำว่าท่านเที่ยวได้นะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันถือว่าเป็นโครงการสำคัญที่ให้มีการใช้จ่ายเพราะปัจจุบันนี้เอาเฉพาะเฟส 4อย่างเดียวนะครับเม็ดเงินที่เข้าระบบเศรษฐกิจเนี่ยมากกว่า 10,000 ล้านบาทมากกว่า 10,000 ล้านบาทนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ก็อยากจะเน้นย้ำว่ามันช่วงนี้มันมี
อือฮึ ค่ะ อ่ะ
small wave อยู่นะครับก็ไปเที่ยวยังไงก็แล้วแต่ก็ด้วยความระมัดระวังก็อยู่ภายใต้นะครับมาตรการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างมือ รวมทั้งการใส่หน้ากากอย่างระมัดระวังกันต่อไปก่อนครับ
อืมค่ะนะเป็นการเที่ยวแบบเที่ยวยังไงให้ปลอดภัยให้ปลอดโควิดนะคะเพราะว่าเราจะต้องอยู่ร่วมกับเขาแล้วล่ะเนื่องจากว่ากลายพันธุ์ตลอดเวลาเลยนะคะเดี๋ยวก็มีสายพันธุ์นู่นสายพันธุ์ย่อยมามากมายเลยนะคะแล้วสถานประกอบการอย่างโรงแรมหรือว่าผู้ที่ให้บริการทางด้านบริการทางด้านท่องเที่ยวนี้นะคะตอนนี้ค่ะคือทางทททเองกำชับยังไงหรือว่าการที่จะให้เขาเข้าสู่มาตรการของทททคือต้องได้ชาพลัสเนี่ยตอนนี้มีเพิ่มขึ้นแค่ไหนอะคะ
ตอนนี้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับความสนใจเรื่องนี้ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเป็นมาตรฐานที่จะสร้างความมั่นใจเวลานักท่องเที่ยวไปไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารซึ่งมีทั้งหมด10ประเภทกิจการด้วยกันภายใต้มาตรฐานชานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเวลานักท่องเที่ยวมาไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศก็ดีเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะ คลายมาตรการในการระมัดระวังลงนะครับอาจจะไม่ใส่หน้ากาก
ค่ะ
แต่แน่นอนทุกคนเนี่ยได้รับวัคซีนกันมาในระดับที่คิดว่ามีภูมิต้านทานระดับหนึ่ง
อืม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าคนที่ปฏิบัติงานอยู่หน้างานไม่ว่าจะเป็นนะฮะพนักงานเสิร์ฟน้องที่เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องป้องกันตัวเองนะครับนะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเพราะเราไม่รู้หรอกครับว่านักท่องเที่ยวมาจากไหนจะเป็นคนต่างชาติจะเป็นคนไทยเมื่อวานไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่าเราไม่ทราบนะฮะดังนั้นเนี่ยตัวสถานที่เราก็มีมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวและผู้ปฏิบัติงานนะเดียวกันสิ่งที่จะต้องเน้นย้ำก็คือว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่ต้องให้บริการนะครับกับนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการป้องกันตัวเองก็เป็นเรื่องที่ปลอดภัยผมเห็นในหลายประเทศที่มีโอกาสไปเยี่ยมเยือนนะฮะอย่างเช่นที่ดูไบก็ดีหรือประเทศอื่นก็ดีเนี่ยนักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ใส่หน้ากากแต่เราเองเนี่ยอาจจะไปบังคับเขาไม่ได้นะครับแต่ว่าเราเองเนี่ยเราสามารถบังคับตัวเองได้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองเพราะสุดท้ายเราทำงานอยู่หน้าเคาน์เตอร์กลับบ้านก็ต้องกลับบ้านนะฮะก็ต้องไปเจอคนในครอบครัวเราก็ไม่อยากจะเอาความเสี่ยงกลับไปที่บ้านใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ควรจะใส่หน้ากากใช่ไหมขยันล้างมือแล้วก็ดูแลระมัดระวังให้ดีที่สุดนะครับ
อืม ค่ะซึ่งตรงนี้นี่ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ mindset นะคะ ของทางผู้ที่ ปฏิบัติงานที่ operation อยู่นะคะเปลี่ยน mindset ใหม่เลยว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วเราต้องดูแลตัวเราเองมากขึ้นจากการที่มีการแพร่ระบาดแบบนี้ซึ่งสถานประกอบการก็คงจะต้องมีการ training หรือว่าการให้พนักงานเนี่ยเขาปรับ mindset ตัวเองนะเพราะว่ามันสำคัญนะถ้าไม่ปรับ mindset นี่ก็คืออาจจะแบบเป็นพฤติกรรมเดิมๆอะไรอย่างนี้นะปล่อยปละละเลยนี่คุณไก่บุษกรเป็นผู้ชมรายการทาง Facebook Live บอกว่าขอให้ททท.เนี่ยเน้นย้ำสถานประกอบการด้วยนะเพราะว่าตอนนี้หย่อนยาน ไปเมื่อคนมากๆอันนี้ที่เชียงใหม่ค่ะ <laughs> ค่ะนะคะ
ครับก็ต้องขอบคุณนะฮะเพราะจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราเองเนี่ยตัวคนเราเองเราอาจจะให้เขาเรียกสะท้อนความเขาเรียกความรู้สึกนะฮะต่อผู้ให้บริการได้เป็นอย่างดีเพราะสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าหลังสถานการณ์โควิดนะครับนอกจากการเปลี่ยนแปลง
ค่ะนี่ก็
mindset ในส่วนของผู้ให้บริการแล้วเนี่ยผมคิดว่ารูปแบบการเที่ยวก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับอย่างที่พูดถึงเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเราจะเห็นการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเป็นกลุ่มที่เล็กลง
อ๋อ
นะครับมักจะไปกับคนที่ตัวเองรู้จักคนในครอบครัวนะครับเขาไปด้วยความระมัดระวังนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณสำหรับที่แจ้งมาเราก็จะเน้นย้ำไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านไม่ว่าหรือสถานประกอบการใดที่ตามได้รับมาตรฐานชาเนี่ยเขาจะต้องไม่หย่อนยานนะครับเพราะว่ามาตรฐานความปลอดภัยการดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์โควิดหรือสถานการณ์โควิดที่คลี่คลายแล้วก็ตามครับ
อืม อ๋อ ค่ะบางทีชาวต่างชาตินะคะที่ช่วงหลังนี้พอประเทศไทยเราประกาศกฎหมายว่าให้สวมหน้ากากตามสมัครใจใช่ไหมคะก็จะเห็นชาวต่างชาติเนี่ยมีจำนวนหนึ่งหลักนะที่ไม่เข้าอะไรนะไม่เข้าเมืองหลิวตาตะไม่เข้าเขาเรียกอะไรนะถ้าเข้าเมืองไหนต้องเพิ่มหลิวตาตามที่เขาไม่ทำตามนะก็เหมือนกับว่าก็มีหลายที่เนี่ยต้องแบบไปย้ำเตือนกันเหมือนกันนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าสถานทูตต่างๆเนี่ยได้มีการแจ้งเขายังไงตอนเขาเดินทางเข้ามาในบ้านเรานะคะเอามาเรื่องฟื้นฟูในช่วงครึ่งปีหลังกันนะคะท่านผู้ว่าคะว่าเห็นทางรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์บอกว่า มีมาตรการ ABC ฟื้นฟูประเทศหลังพลิกโฉมการท่องจะพลิกโฉมการท่องเที่ยวนี่นะคะ อันนี้คือดีเทลเป็นยังไงคะสำหรับ ABC เนี่ยค่ะมาตรการอะไรยังไงบ้างคะค่ะ
ได้เลยครับ ต้องเรียนนะครับว่าสืบเนื่องมาจากการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการนะครับพาผู้แทนภาคเอกชน
ค่ะ
12 องค์กรเข้าไปพบท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับด้วยความห่วงใยที่ท่านนายกเองก็เป็นห่วงว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวเปิดประเทศแล้วเป็นยังไงเราจะช่วยกันทำงานในลักษณะที่เราฟื้นด้วยกันได้ยังไงนะครับก็เลยเป็นไปท่านนายกก็เลยรับข้อเสนอของภาคเอกชนที่เรียกว่ามาตรการ
อือหือ อือหือ
ABC นะครับมาตรการแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการพูดง่ายว่าเป็นเรียกว่า A มาจากคำว่า accelerate นะครับTravel and tourism spending นะครับว่าทำยังไงที่จะให้มันมีการใช้จ่ายเราคงไม่ได้ให้ความสำคัญกับจำนวนนักเที่ยวที่เข้ามา แต่เราอยากเห็นนักเที่ยวเข้ามาและมีการใช้จ่ายในประเทศไทยเยอะๆนะครับนั่นคือสาเหตุว่าเราเองก็ได้มีข้อเสนอภาคเอกชนว่าถ้าเกิดอย่างนั้นปั๊บเนี่ยนะครับ ค่าธรรมเนียมวีซ่าที่เดิมจะต้องจ่ายผ่านสถานทูตก็ดีหรือ VOA ก็ดีเนี่ยเรายกเว้นได้ไหมเขาจะได้เก็บเงินส่วนนั้นเนี่ยเอามาใช้จ่ายในประเทศเราได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอันที่สองเช่นอย่างนี้ฮะเพราะถ้าเกิดมากันเป็นครอบครัว4คนก็ 4,000 บาทหรือ 8,000 บาทไปแล้วนะครับลองนึกดูว่าแทนที่จะจ่ายเป็นค่าวีซ่าแต่เอาตรงเนี้ยไปซื้ออาหารไปซื้อสินค้าโอท็อป
อือหือ
นะฮะไปใช้บริการที่โรงแรมที่มันอยู่นานมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิด
ค่ะ
linkage ที่มีกระจายต่อผลดีทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อือหือ
อันที่สองเนี่ยก็คือว่าทำยังไงให้เขาอยู่นานขึ้นนะครับเพราะจริงๆเนี่ยอยู่นานขึ้นเขาก็ใช้จ่ายมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับตอนนี้เราก็เลยขออนุญาตว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
tourist visa ก็ดีซึ่งเดิมได้30วันขยายเป็น45วันได้ไหมนะครับหรือ VOA วีซ่า on arrival เนี่ย15 วันก็ขอเป็น45 วันได้ไหมซึ่งในส่วนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็กรุณาบอกว่าให้ไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับอะไรจะทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นอะไรที่ทำให้เขามีการใช้
อือฮึ ยกเว้นค่าธรรมเนียมด้วยใช่ไหมคะขอยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่า
ค่าธรรมเนียมครับเราไม่ได้ยกเว้นวีซ่านะครับยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าต้องยื่นปกติ
ยกเว้นค่าธรรมเนียมใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้
ค่าธรรมเนียมครับค่าธรรมเนียมครับนะฮะ
ค่าธรรมเนียมก็จะเป็นมาตรการที่จะต้องเสนอสบคชุดใหญ่ต่อไปทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าสามารถ
นะครับ ใช่ครับ
คือรัฐบาลอนุมัติมานี้นะคะเพราะเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะไปประชุมต่อใช่ไหมคะคือถ้าเกิดรัฐบาลอนุมัติมาเนี่ยคิดว่าอันนี้คือผลลัพธ์น่าจะยังไงจะคนจะหลั่งไหลเข้ามาไหม
ครับ ก็ต้องอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดคนจะหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยนะครับถามว่าคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเอาเข้ามาได้ล้านคนก็เข้าถ้าเกิดคนต่างชาติล้านคนได้เข้ามานะฮะ ก็คือเงินประมาณ50,000
ค่ะ
ล้านนะครับ
อืมอืมอืม
แต่เราก็แลกกันไปถ้า1
อืม
ล้านเสียเอาเต็มที่เสียค่าธรรมเนียมวีซ่า 2,000 ถูกไหมฮะ1 คน 2,000 ล้านคนก็ 2,000 ล้าน นั่นคือรายได้ถ้าเกิด 2,000 ล้านเราไม่ได้ไม่เก็บเขานะฮะแต่ให้เขามาใช้ในประเทศไทยมากขึ้น
ค่ะ อืม
มันก็จะกลับมาเป็น return อีกจำนวนสูงถึงเกือบประมาณ 50,000 ล้านที่จะเกิดขึ้นนะครับจากจำนวนนักท่องเที่ยว1
อืม
ล้านคนที่จะได้เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะงั้นโดยสรุปค่ะท่านผู้ว่าก่อนที่ท่านจะไปประชุมกับท่านรองนายกนี้นะคะก็คือว่าในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งถือว่าเป็นช่วง high season แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนไทยเนี่ยมีความหวังอะกับการท่องเที่ยวเนี่ยทททเนี่ย จะพลิกฟื้นยังไงนะสั้นๆสัก1 นาที2 นาทีเนี่ยค่ะก่อนที่ท่านจะประชุมค่ะค่ะ
ได้ครับ ได้ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการจะพลิกฟื้นในรูปแบบโฉมใหม่นะครับเราต้องเอานักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามานะครับโดยเฉพาะตลาดต่างประเทศเนี่ยเราจะ ตั้งใจนะครับที่จะเอานักท่องเที่ยวเข้ามาที่เป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพไม่พึ่งจำนวนนะครับแต่เป็นเน้นคนที่อยู่นานขึ้นมีการใช้จ่ายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเอานักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อดูแลรักษาตัวเองกลุ่มที่พูดสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันตลาดในประเทศเนี่ยเราก็เน้นความถี่ในการเดินทางเราเข้าใจข้อจำกัดว่าเศรษฐกิจระยะฟื้นตัวดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องการใช้จ่ายคงจะเป็นเรื่องยากแต่ให้เขาเที่ยวได้บ่อยมากขึ้นเราจึงได้มีโครงการเรียกว่า365วันเที่ยวได้ทุกวันไม่มีที่ไหนที่คนไทยเที่ยวไม่ได้ใน365วันนะครับ
อืม อืม
ทั้งสองอย่างนะครับไม่ว่าตลาดในประเทศหรือต่างประเทศก็แล้วแต่เนี่ยกลยุทธ์สำคัญก็คือว่าจะต้องไปเพิ่มวันพักค้างให้ได้อย่างน้อย 55% นะครับ ของโรงแรมเฉลี่ยทั้งประเทศในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับการเดินทางส่วนใหญ่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเราต้องหวังผลในการ กระจายตัวของนักท่องเที่ยวด้วยเนี่ยเราจะเอาจำนวนที่นั่งของสายการบินกลับมาอย่างน้อย 50% เพราะปัจจุบันนี้อยู่แค่ประมาณ
อืม
30% เท่านั้นเองนั้นถ้าเกิดเรามีมาตรการต่างๆแต่ก็ไม่มีเครื่องบินเข้ามาไม่มีที่นั่งเข้ามาเนี่ยโอกาสที่ประสบความสำเร็จก็ยากนะครับและอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าในประเทศเองเนี่ยก็เน้นการเดินทางระยะใกล้มันก็ไม่เกิดการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวถ้าเราไม่สามารถเอาความถี่ของเครื่องบินเอาจำนวนที่นั่งของเครื่องบินกลับมาได้ก็เป็นกลยุทธ์สำคัญครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเปิดตลาดใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียที่ท่านนายกไปเปิดสัมพันธ์ทางการทูตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตะวันออกกลางเพื่อจะทำให้ประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับสามารถเที่ยวได้ทั้งปี
ค่ะ อืม อืม
โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปรอตลาดบางตลาดอย่างเช่นตลาดจีนว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับเราก็คงจะเอาทุกประเทศนะครับเดินทางเข้ามาประเทศไทยให้เป็นไปตามเป้าหมาย10 ล้านคนท่องเที่ยวต่างประเทศในปีนี้160 ล้านคนสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศครับ
โอเคค่ะนะคะก็เรียกว่าสรุปได้ชัดเจนนะคะแต่ว่าในรายละเอียดเดี๋ยวก็มาคุยกันใหม่ช่วงปลายปีนะคะท่านผู้ว่า
มีโอกาสครับขอบคุณครับต้องขออภัยนะฮะ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะที่มาร่วมรายการสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ